เส้นทางจากตลาดมงครับ ซื้อไวน์ไปแล้วสองขวด ขวดละร้อยห้าสิบ สองขวดสองร้อยห้าสิบ พอเดินย้อนมาอีกร้านหนึ่ง ขายขวดละร้อย โอ้โห เรา
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทังแล้ว เดินทางกลับครับ
<laughs> ไม่ทันแล้ว
ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับเข้าเชียงใหม่ ไม่ทันแล้ว ขวดละร้อย ซื้อไปสองขวด ไวน์กระชายดำ กับไวน์มังคุด
ดูดิที่พัก ที่เขามาพักที่นี่อ่ะสาเหตุก็คือเขารอขึ้นกิ่วแม่ปานตอนตอน
ตอนเช้าใช่ไหมกิ่วแม่ปานก็คือเลยไปที่
ตอนเช้ามืด ขึ้นไปข้างบน ขึ้นกันไปข้างบนเนี่ยค่ะ
อ่าแล้วคราวที่แล้วที่เราเดินผ่านไปทางไหนอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนค่ะ
ต้องเอารถไปเหรอ
ต้องเอารถไปขับขึ้นไปประมาณสิบกว่ากิโลมั้ง
แล้วก็ถึงไปเดิน
แล้วก็ไปเดินกิ่วแม่ปานประมาณไปกลับประมาณสามกิโลมันอ่ะ
อืม แล้วก็โดนค่านำทางไปเท่าไหร่
สองร้อย
พร้อมค่ารถหรือว่าค่ารถต่างหาก
ไม่มีรถคือรถเราไปจอดไว้ที่นั่นไง
อ๋อ รถเราไปจอด เราก็พาคน เอ่อ ไกด์ไปด้วย
โอ้ต้องทุกทุกกลุ่มต้องมีไกด์ไกด์หมดเลย
อืม
ถ้าไม่มีไกด์ขึ้นไปไม่ได้เพราะมันเป็นเหมือนให้ให้เป็นเหมือนอะไรนะ
ครับ รายได้ของท้องถิ่น
ให้รายได้ของของ
ท้องถิ่น
คนแถวนั้น
อืม
นี่
ช่วงนี้เป็นช่วงกลางเดือนมกรา ซึ่ง ซึ่งเรามาเที่ยวเพราะเราต้องการมาดูดอกพญาเสือโคร่งหรือ
นี่อันนี้ทางขึ้น
ซากุระเมืองไทย
ทางขึ้นขุน
ครับ
ทางขึ้นขุนวางนะคะที่จะไปดู
ถ้าเราจะไปขุนวางเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายขึ้นไป
เออ นี่
ดูซากุระเมืองไทยที่นี่ครับ อันนี้เรากลับแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินไวน์กับลาบปลา
<laughs> ลาบปลาจอมทอง
ลาบปลาจอมทอง แล้วก็จะเปิดไวน์กิน
อุตะ <laughs> ไอไอไอต้องขับรถเนอะ
เอ่อ สำหรับทริปนี้นะครับ อันนี้เป็นทริปล่องกลับเชียงใหม่ จากตลาดมงที่ดอยอินทนนท์นะครับ ตอนขามาผมมาทางเส้น เอ่อ
คุณว่า
อำเภอแม่วาง แล้วก็ผ่านมาเที่ยวขุนวาง ทางก็แคบ
ฮาลือหก
ทางเขาเรียกโหดนิดหน่อยครับ ขากลับก็เลยกลับทาง เอ่อ อินทนนท์ เพราะว่าทางดีกว่า เส้นทางใหญ่กว่า เอ่อ คนท้องที่เขาบอกว่าเส้นนั้นถนนดี แต่ดีจริงครับ เพราะว่ามันเป็นถนนปูน แต่ก็ไม่ ไม่เหมาะสำหรับเรา เพราะว่าเส้นทางมันแคบ ถ้าคนต่างถิ่นผมแนะนำให้มาเส้นดอยอินทนนท์ดีกว่าครับ มาดอยนนท์ก็ มาฝึกประสาทสัมผัส ฝึกฝีมือในการขับรถหน่อยครับ ทดสอบว่า รถคุณดีไหม เบรกดีไหม แล้วก็ ฝีมือมีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากมาเที่ยวเชิญเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ